คุณคิดว่ารถเก่าที่ใช้งานมานานมีโอกาสรถเสียหรือรถชนมากกว่ากัน สำหรับรถที่มีอายุการใช้งานมานานเกิน 15 ปี ไม่อยากเสียเงินจ่ายเบี้ยประกันแพง อย่างประกันชั้นหนึ่ง แต่อยากได้ความพิเศษที่เหนือกว่าประกันทั่วไป แนะนำเป็นประกันชั้น 3 พิเศษแผนนี้นะคะ พิเศษไม่เหมือนใครก็คือ มีความคุ้มครองกรณีรถเสียฉุกเฉินบนท้องถนน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ ไม่ว่าแบตเสื่อมหม้อน้ำรั่ว เครื่องเสียเกียร์พัง แหนบหลุด น้ำมันหมด แค่โทรหาครูพี่เอ หรือจะโทรเข้า call center เอง จะมีเจ้าหน้าที่ไปบริการให้ถึงที่ค่ะ กรณีที่รถไปต่อไม่ได้ 3 พิเศษแผนนี้มีบริการรถสไลด์นำส่งอู่ 150 กิโลเมตร ฟรีปีละ 3 ครั้ง น้ำมันหมดกลางทางเติมฟรี 10 ลิตร ปีละ 3 ครั้ง และยังมีความคุ้มครองมาตรฐานกรณีไปชนคนจ่ายสูงสุดคนละ 500,000 บาทค่ะ ทรัพย์สินคู่กรณีเสียหายจ่าย 1 ล้านบาทต่อครั้ง มีอุบัติเหตุคนในรถคันของเรากรณีบาดเจ็บและเสียชีวิต คนละ 200,000 บาท มีประกันตัวผู้ขับขี่สูงถึง 300,000 บาท ประกันชั้น 3 พิเศษแผนนี้รถเก๋งกระบะ 4 ประตูหรือ 7 ที่นั่ง เพียง 2,590 บาทต่อปี กระบะแคปเบี้ยเพียง 3,590 บาทต่อปี อยากได้ความคุ้มครองดีๆแบบนี้ทักหาครูพี่เอนะคะ